ครูบาอาจารย์มีผล แล้วก็ ชาติหน้ามี ชาตินี้มี แล้วก็เห็นว่า สัตว์ผู้เกิดโตขึ้นทันทีนี่มี แล้วก็ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำแล้วได้ผลและสอนผู้อื่นให้ทำตามได้ มีจริง อันนี้คือพื้นฐานเลย เห็นถูกต้องอย่างเนี้ย นั่นคือผู้ที่เป็นบัณฑิต เห็นอย่างนั้น เมื่อเห็นถูกต้องอย่างเนี้ย การที่จะทำดีก็ทำได้ ถ้าไปคิดบอกว่า โอ้ย มูไปเดินธรรมยัตตา มูขี้ข้านแนว เจ็บมากเลย โอ้โห เจ้าขี้ข้านเฮ็ดงานบ่แม่นบ่ เจ้าลองไปเบิ่งดูสันเจ้า เขาตื่นตั้งแต่ตี 3พุ่นน่ะ พี่บ่า อธิบายให้ฟังนะ คือถ้าเห็นไม่ตรงแล้วเนี่ยมันจะทำอะไรไม่ได้หรอก นะ ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นต้องเห็นตรงก่อน เมื่อเห็นตรงการที่เราจะพัฒนา อันเนี้ยเป็นอาคารสถานที่ที่จะใช้ร่วมกันประชุม คนที่มีปัญญา คนที่มีความเห็นตรง มาประชุมร่วมกันในแบบอย่างเนี้ย มันเป็นเบื้องต้นนะ เพราะฉะนั้น ทีนี้ <coughs> ถ้าจะเอาหลักฐานก็คือว่า พระพุทธเจ้า พระญาติของพระองค์เนี่ย เห็นพระองค์ที่อยู่ในปราสาท3ฤดู พอออกไปบวชแล้วตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จนมา ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็เห็นดีเห็นงามคนเขานับถือพระพุทธเจ้าทั่วบ้านทั่วเมือง ก็เลยคิดกันว่า เอ๊ะ เราสร้างบ้านแล้วเนี่ย สร้างอาคาร พูดง่ายๆว่าอาคารรัฐสภาขึ้นแล้วจะทำยังไง ก็เลยบอกว่าให้คนผู้มีศีลมีธรรมเนี่ยมาใช้ก่อน การใช้เนี่ยใช้ให้ครบอิริยาบถ4 แต่ของเราเนี่ยอาจจะไม่ครบ อาจจะได้3อิริยาบถ นะ 1ได้ยืน 2ได้เดิน 3ได้นั่ง 4ไม่ให้นอน นะ คือมันไม่ใช่เวลานอนก็เลยไม่นอน ถ้าว่ามาตอนกลางคืนอาจจะนอนที่นี่ได้ ก็ใช้3อิริยาบถ แต่ว่าทาง พระพุทธเจ้าพระองค์เนี่ย ได้ไปใช้ในอิริยาบถ4 หมายความว่าไป นอนคืนหนึ่งด้วย อาตมาเคยเห็นโยมที่เขาทำบุญ ทำอยู่7วันโยม ตั้งบริษัทขึ้นมายังไม่ได้เปิดใช้เลย นิมนต์พระสงฆ์ไปใช้ก่อน พระประมาณ200รูป ไปก็สวดมนต์ไหว้พระ แล้วพอฉันเช้าฉันเสร็จก็มาอภิปรายธรรมกัน มาเจ้าภาพก็ไม่มีใครนะ มีเฉพาะ ญาติพี่น้องที่เป็นเจ้าของบริษัทมาเพื่อนๆกันมา ฟัง ยังไม่เคยเห็นน่ะ อาตมาว่า แสดงว่าเขาเรียนศาสนามาดีพอ นิมนต์พระไปเลยบอกว่าพระคุณเจ้าช่วยอนุเคราะห์หน่อย พระก็ประมาณ200พระเณรประมาณ200รูปไปใช้ในที่ของเขาอ่ะ นี่คือไม่ใช่ว่าสมัยพระพุทธเจ้ามีแล้วสมัยปัจจุบันจะไม่มี อย่างที่ท่านนายกคิดนี่ก็เช่นเดียวกัน นิมนต์คณะครูบาอาจารย์คณะธรรมยาตรา มาร่วมทำบุญที่เนี่ย ก็ไม่ใช่โอกาสที่จะสบแบบเนี้ย โยมลองไปให้คนเขาถือ ขาวห่มขาวลองมาดิเอาเฉพาะบ้านเรานี่ก็ได้ ก็คงไม่ได้แค่นี้ ไม่ได้แบบนี้ เพราะหลายคนมันมีภาระที่ต้องไป เนาะมีภาระที่ต้องไปต้องทำ ก็ต้องอาศัยอย่างเนี้ย ก็ถือว่าเป็นโชค ดีของ ท่านนายก ท่านสมาชิกอบต.ผาน้อย ได้มีโอกาสได้ต้อนรับ คณะธรรมยาตรา มีพระครูบา มีครูบาอาจารย์เป็นต้น เป็นประธานนำมา นี่คือส่วนหนึ่งนะ เราอาจจะไปหา นิมนต์พระอรหันต์ นิมนต์พระพุทธเจ้าไม่ได้ถึงขนาดสมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ แต่ก็มีวิธีเนี้ยที่จะได้ทำบุญ นี่คือส่วนหนึ่งนะ นี่คือส่วนหนึ่ง แล้วก็เห็น ญาติธรรมมาทำบุญเนี่ย ท่านทั้งหลายก็คงจะ ดีอกดีใจ ในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นง่ายๆนะ จะบอกให้ แล้วคนที่จะเดินตั้งแต่วันที่ 18 จนมาถึงวันนี้ได้ ก็ไม่ใช่ง่ายเช่นเดียวกัน การไปทำแล้วไม่มีสินจ้างรางวัล ท่าน ที่ทำทานก็เช่นเดียวกัน ทำวันนี้หมดเลยนะ อาหารข้าวปลามา แต่ว่า แปลกประหลาดก็คือว่า ให้แล้วเนี่ยกลับดีใจ ถามว่าเป็นเพราะอะไร พระพุทธเจ้าบอกว่า เรื่องทานถ้าหากว่าคนทุกคนรู้เรื่องทานเหมือนที่เราเข้าใจ เหมือนที่เรารู้เนี่ย คนคนนั้นถ้ายังไม่บริจาคทานจะไม่กินเด็ดขาด ขนาดนั้นนะ แล้วพระองค์ก็ตรัสไปอีกบอกว่าการให้ทานคือการฝึกจิตที่ยังไม่ได้ฝึก และการไม่ให้ทานคือการทำลายจิตที่ฝึกแล้ว นี่คือหลัก นะ นี่คือหลัก เพราะฉะนั้นเวลาเมื่อเช้าไม่ใช่ เมื่อวานเนี่ย โยมคนหนึ่งเขาขายส้มโออยู่บ้านอะไรไม่รู้ เดินออกมา บ้านท่าสวรรค์เนาะ ที่ไปเมื่อวาน เขาก็ขายส้มโออยู่ดีๆ เห็นพระมาก็ยิ้ม เอาส้มโอถวายก็ยิ้ม แต่ถ้าหากว่ามีใครคนใดคนหนึ่งมาเอาส้มโอไปเนี่ย เขาจะบ่นไม่เอา แต่กับที่เขาเอาของให้แล้วเขากลับดีใจ นะ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าถึงบอกว่า สุขโขปุญญัสสะปัจจโยการสั่งสมบุญการทำคุณงามความดีเนี่ยมันเหตุให้เกิดสุขนะ ถ้าจะอุปมาอันหนึ่งก็เหมือนกับเราหิวน้ำเราอดน้ำไม่มีที่จะกิน แต่ปรากฏว่าเราไปขุดบ่อเราเอาดินออกดินออกน้ำมันกลับไหลซึมออกมาเราได้ดื่มน้ำก็มีความสุขกายสุขใจ เช่นเดียวกันที่เราเอาของออกเนี่ย เอาออกจากตัวเรากับดีใจกับภูมิใจกับเกิดมีความสุข เพราะฉะนั้นสุขมันมีอยู่สองส่วน หนึ่งสุขจากที่มีสองจากสุขที่ไม่มี หมายความว่าสุขจากที่มีเนี่ยท่านเรียกว่าอามิสสุข นะอามิสสุข อามิสสุขนี่เช่นที่เราหามาได้เราก็มีความสุขอยู่แล้วล่ะ หรือใครก็ตามไม่มี ถ้าเอาให้เขาเขาก็มีความสุข แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราจะเห็นว่า คนที่เนี่ยเมื่อวานนี้เขาบอกว่า เพิ่นบ่ได้มาไล่อาจารย์อันเมื่อนี้มีซ่องงานท่านว่า เป็นหยังอันงานต้อนรับอยู่นี่แล้วงานอยู่เพิ่นเขารับผ้าห่มกันท่านว่า ถ้าแจกผ้าห่มบ่สมมุติว่าเข้าไปแล้วมันบ่ได้รับผ้าห่มคือเขานะ โอ้ยยายว่าเมื่อปะแล้วยายโอ้ยเฮาละบุญน้อยบ่ได้ซ้ำ เสียใจไหมเอาเสียใจไหม เสียใจไหม คนที่ไม่ได้รับเนี่ยมันจะมีความทุกข์นะแต่ไอ้คนที่ให้เนี่ยคนที่เอาไปให้จะมีความสุข โยมไม่เชื่อโยมไปดู สังเกตดูคนที่ไปตั้งโรงทานในงานวัดหรืองานต่างๆใครก็ตามถ้าเอาของไปแล้วหมดก่อนเขาเนี่ย โอ้โห ของกูนี่หมดเร็วจังเอ๊ะของมึงก็แซ่บอ่ะหวาน ดีใจถ้าของใครหมดทีหลังทีนี้โอ้ยบ่แซ่บก็เป็นฉะนั้นแน่คนได้ที่เอาวะ บอกไปหันได้ว่าบ่ดีใจได้ว่าฉันเขาว่าบ่แซ่บอ่ะ เห็นบ่ล่ะ เนี่ยมันจะแตกต่างกันว่าคนที่รับ ว่าเนี่ย หมู่หนึ่งเพิ่นเอาหลายเพิ่นย่านพระเห็นก็เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงไป <laughs> มันเหลือหลาย อาหารเหลือหลาย คนที่เอานี่เป็นทุกข์เด้ย่านเพิ่นเห็นพะนะ ย่านเพิ่นเห็นก็เสี่ยงเสี่ยงไป แต่ว่าผู้ที่มาให้เอาของมาเอาของมาว่างว่างว่างดีใจเห็นพระเอาเห็นญาติธรรมเอาเนี่ย คือเรื่องของการให้มันจะเป็นความสุขอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงสอนเรื่องการให้ โดยเฉพาะพื้นฐานเลยเนี่ยอย่างที่ท่านทั้งหลาย ที่มีถนนในหมู่บ้านดีๆเนี่ย อันนี้เกิดจากการให้นะ เสียภาษีมาแล้วนายกก็งบประมาณ คิดงบประมาณไปว่าเนี่ยบ้านนี้จะมีถนนกี่สายสมาชิกอบต.เข้ามาประชุมเนี่ยก็เกิดจากการให้ทานเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องว่าการแบ่งให้จะมีอะไรบ้าง เสียภาษีอากรก็เป็นใช่ไหม ทำบุญอุทิศให้เทวดา อะไรต่างๆทั้งหมดต้อนรับแขกเป็นการให้ทานทั้งหมด วิธีที่จะแบ่งทรัพย์ไปพระพุทธเจ้าจัดสรรไว้เป็นอย่างดีเลย การที่เราเสียภาษีอากรห้างร้านป้ายต่างๆนี่เป็นการเสียตามรายได้ ทุกประเทศเป็นอย่างนั้น ทุกประเทศต้องแบ่ง นั่นคือการให้ทานในเบื้องต้น ท่านก็เลยบอกว่าสัตบุรุษบัญญัติไว้มี3ประการคือ1การให้ทานการถือบวชการ อุปถัมภ์บิดามารดาเนี่ย ทุกประเทศต้องทำ ถ้าไม่ทำไม่ได้ ประเทศนั้นอยู่ไม่ได้เพราะคนที่มีรายได้ก็ต้องส่งเสียคนที่ ไม่มีรายได้หมายความว่า คนได้มากแล้วก็จุนเจืออย่างเช่น ใครที่มีรถ3คัน4คันก็ต้องเสียภาษีทั้ง 3-4 คัน แต่คนไม่มีเขาก็ไม่ต้องไปเสีย อันนี้คือสิ่งที่ อยากจะบอกนะว่าเรื่องทานเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็น เบื้องต้นให้เห็นอย่างนี้ก่อนเมื่อเห็นถูกอย่างนี้เราก็จะทำบุญในเรื่องทานได้ ถ้าสูงขึ้นไป ก็เรื่องการประพฤติปฏิบัติเนี่ย ภาษาพระก็เรียกว่าศีล ศีลก็คือการรักษากายวาจานี่แหละให้ดี สาเหตุที่พระพุทธเจ้าเรียกว่ามหาทานเนี่ยเพราะ ใครก็ตามถ้าอยู่กับคนคนนี้จะไม่ได้รับอันตรายแต่ในขณะเดียวกันเราอย่าลืมว่าถึงเราจะเป็นคนมีศีลแต่วันหนึ่งเราอาจจะถูกคนที่ ไม่มีศีลเบียดเบียนอย่างเช่น ข่าวที่เขาฆ่ากันตาย เด็ก นักเรียน ที่มันไปเรียน ทีนี้มันไป อีท่าไหนไม่รู้ไปเจอลูกหลงเขา ถามว่าลูกเขาไม่เคยไปทำอะไรเลยแต่มันมาเจอแบบนั้นน่ะ เรามีศีลแท้ๆเนี่ยเสียใจหรือเปล่า ก็เสียใจเราไม่เคยไปทำใครแต่ว่าผลร้ายที่มันเกิดจากที่ทุกข์เนี่ยมันไม่ทุกข์เพราะเราเป็นคนมีศีล แต่มันทุกข์เพราะคนไม่มีศีลมาเบียดเบียน ทำร้ายร่างกายเอาเพราะนั้นจึงจำเป็นว่าทำไงทุกคนในหมู่บ้านทุกคนในครอบครัว ของเราถึงจะเป็นคนมีศีลมีธรรม นี่ก็เลยมาคิด ทางนายกก็มาคิดว่าเอาคนมีศีลมามีธรรมมาอยู่ก่อนมาใช้ก่อน มาทำบุญที่นี่แล้วก็เชิญญาติพี่น้องผู้ที่มา ร่วมเนี่ยให้ได้เห็นในสิ่งเหล่านี้ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าการเห็นสมณะคือผู้สงบเนี่ย ก็เป็นมงคลเป็นเหตุให้เกิดความเจริญ แล้วโดยเฉพาะท่านพูดไปอีกว่าถ้าหากว่าท่านเหล่านั้นเป็นคนสงบ อยู่ไกลขนาดไหนก็ตามเป็นร้อยโยชน์แม้จะห่อข้าวติดตามไปดูก็น่าจะทำ ก็ต้องทำนะก็ต้องทำ ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเรา อาจจะไม่คิดอย่างนั้นเด้ อย่างที่อาตมาพูดไปแล้วแหละว่าบางคนก็คิดว่าไอ้ที่เขาไปเดินเนี่ย คนเกียจค้านว่าอย่างนั้น ที่จริงไม่ใช่ ไม่ใช่นะอันนั้นคือความเห็นของเขาเองเป็นความเห็นผิด พลาด ที่มันเกิดในจิตในใจของเขาทีนี้เวลาเราจะทำงานน่ะก็ต้องเอาคนเหล่านี้ ในสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลก็เอาความถูกต้องเอาความชอบธรรมเข้ามาเพื่อให้ งานการบริหารของเราเนี่ยให้มันไปในทางที่ ถูกต้องดีงาม ก็เลยเอาทานมาเป็นเบื้องต้นเมื่อทานเป็นเบื้องต้นแล้วทำยังไงทีนี้เท่าที่ทราบว่าท่านพระอาจารย์พระครูว่าเนี่ยก็คืออยากจะ อบรม ให้คนในกลุ่มของเราเนี่ยเป็นคนมีศีลมีธรรม ทีนี้เวลาเราพูดบางคนก็ไปบอกว่าโอ้สิ้นกินบ่ได้ไปเฮ็ดหยังไปตึกแห่ได้ป่าบ่นะ หมูมีสิ้นมากินน้ำเห่าให้แน่พระก็คือกันแน่ โอ้ หนักไปอีกเลยวะ ถ้าพูดอย่างนั้นมันไม่ถูกโยม คือคนในโลกเนี่ย มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะ แม้คณะรัฐบาลบริหารงานแท้ๆเนี่ยเขาก็มีงบประมาณส่วนหนึ่งนะที่ส่งไปในกรมราชทัณฑ์เนี่ย ไอ้พวกนั้นถูกจับไปแท้ๆเขายังต้องเอาไปเลี้ยง คนในกรมราชทัณฑ์นะ ใช่ไหม เราก็เหมือนกันอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในเขตตำบลอยู่ในเขตอำเภอของเราเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันมีเฉพาะคนดีคนที่ไม่ดีก็มีแต่ทีนี้เราทำไงถึงจะทำให้คนมันดีทั้งหมดนะ มันเป็นเรื่องยากแต่ทีนี้ ก็จำเป็นว่าต้องมาพัฒนา คนให้เห็นดีเป็นส่วนใหญ่ นะส่วนคนที่เห็นไม่ดีเนี่ยถ้ามันเกินเลยโยมก็ไปดูที่เรือนจำพวกโดยเฉพาะเรื่องทุกวันนี้ก็คือเรื่องเสพติดเนี่ยเป็นจำนวนมากเลย นี่อีกไม่นานเนี่ยเขาก็จะตั้งด่านอีกแล้ววันที่30เขาจะตั้งด่าน29 30เนี่ยตั้งด่านแล้วนะ ขับขี่ปลอดภัยขอให้มีความสุข นะให้มีความปลอดภัยตลอดปีเนี่ย เขาก็ขึ้นคำขวัญเอาไว้ขับขี่ปลอดภัยเนี่ย สาเหตุที่มันจะต้องมาไม่ปลอดภัยก็คือหนึ่งละเพราะความประมาท และสิ่งที่มันทำให้ประมาทขาดสติได้มากก็คือเครื่องดองของเมาเนี่ย แล้วที่อาตมาพูดเลยไปถึงเรือนจำก็คือว่า ตอนเนี้ยอบต.ก็เดือดร้อนวัดก็เดือดร้อนเพราะไปเสพสิ่งมึนเมาแล้วก็เอา ไม่มีที่ขังพูดง่ายๆไม่มีที่ขังก็ปล่อยมาให้พระช่วย บอกให้พระให้ไปทำงานวัดแล้วก็ให้พระเจ้าวาดเซ็นนะจะได้ไปทำสาธารณประโยชน์คือเขาฝึกให้คนเห็นดีอ่ะพูดง่ายๆว่าให้คนเห็นดีเห็นงามตามเนี่ย แต่บางทีมันไปบังคับให้เจ้าวาดเซ็นให้เลยมันไม่ไปวัดสักที มันถือใบเจแดเจแดไปมันแย่งแล้วเขาเอามาให้เซ็น <laughs> ให้ผู้ใดเซ็นให้เจ้าแนวเซ็นนะ <laughs> มันก็จะมาบอกไงผู้ใดเอามาให้บักนั้นนะมันมานะบักนั้นบักนั้น <laughs> บอกสื่อได้อย่างเขาว่าเส้นย้อนยัง ไปบอกมันว่านี่ ปานนั้นเนี่ยน่ะสิให้พระซอยน่ะ เพื่อสิได้พ้นโทษสิได้เป็นอิสระ แต่ถึงขนาดนั้นก็ยังไม่ทำอ่ะคิดดูสิ นี่คือบ้านเราได้หนึ่งประเทศไทย ถึงขนาดนั้นมันล้นมันเกินจำนวนพระเลยแหละ พระประมาณเขาพูดก็ 200,000 300,000 แต่ว่าคนในคุกเกือบ 400,000 เนี่ยนะ 400,000 คนอ่ะ คิดลองดูสิมากกว่าพระ มากกว่าพระที่ทำงาน แต่คนพวกนั้นเนี่ย เขาจับกุมคุมขังเนี่ยจะทยอยออก เพราะฉะนั้นในเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่จะต้องมาพัฒนาคนโยม ไอ้คนที่ไอ้วัสดุอุปกรณ์ที่เราทำเนี่ยมันก็ทำเสร็จแล้ว นะแต่สิ่งที่จะต้องมาพัฒนาก็คือทำคน ก็ไปทำที่ไหนล่ะคือทำใจให้มันตรงนี่แหละเบื้องต้นนะเมื่อใจตรงกายมันก็จะตรงเมื่อกายตรง วาจาก็จะตรง ทีนี้ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้มันตรงเนี่ย ตายก็ไม่ตกนรกอยู่พระพุทธเจ้าบอกไว้เลยกายกรรมตรงวจีกรรมตรงมโนกรรมตรงการไปของเขาก็ตรงเมื่อการไปตรงการเกิดของเขาก็ตรงเมื่อการเกิดของเขาตรงเขาจะไปคติเป็นสองอย่างคือเอกันตะสุขาสุขโดยส่วนเดียวพูดง่ายๆว่าไปเป็นเทวดา อุจจากุลานิอันที่สองอุจจากุลานิเกิดในตระกูลสูงเกิดในตระกูลสูงมีอะไรบ้าง ขัตติยมหาสารกุลานิอันนี้มนุษย์สูงสุดต้องเป็นกษัตริย์เป็นพระราชา อันที่สามอันที่สองคือเป็นพราหมณ์ ขัตติยมหาสาระพราหมณมหาสาระ เป็นพราหมณ์ที่ มีความดีความชอบนะ แล้วก็ คหปติ มหาสาระกุลานิ หมายความว่าได้เป็นเศรษฐีคหบดีผู้มั่งคั่ง นี่คือบุญที่มันทำถูกต้องดีงามนะเมื่อส่งผลในโลกมนุษย์เนี่ย ถ้าเป็นคนก็เป็นคนสวย เป็นคนรวยเป็นคนมีสติปัญญาดีนี่คือมนุษย์เพราะนั้นเวลาเรามีลูกเราก็อยากจะได้ลูกเรียนเก่งๆอยากจะได้ลูกที่ มีการศึกษาดีไม่ทะเลถลายไม่ไปสิ่งเสพติดไม่ไปเสพสิ่งเสพติด ในที่ลับหูลับตาของพ่อแม่อยากได้อย่างนั้น นี่คือสิ่งที่เราอยากจะได้แต่ว่าเวลาทำเนี่ย เราก็เอาสิ่งแปลกปลอมมอมเมาอะไรต่างๆมา โดยเฉพาะ เขาแข่งกีฬา จัดงานกีฬาแต่ละที่แต่ละที่ปรากฏว่า
ประมาณ จาก
เอาสิ่งเหล่านี้แหละมาเป็นเครื่องพนันกันซึ่งกันและกัน
จาน ตอนบ่าย3 โมง
นะอันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับท่าน
บ่าย 3 โมง มีพระไอ้
ญาติโยมสาธุชนที่
หน้าบ้านเด้อ
เป็นผู้บริหารในเขตตำบลผาน้อยนะ
เรา บ้านตั้งตั้งพระต้อนรับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ส่วนผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง ก็อาศัยเรื่องพวกนี้แหละเป็นเรื่องที่จะต้องมาพัฒนาคน
กลางเด้อ
บุญเนี่ย เป็นสิ่งที่พัฒนาคนได้
คณะธรรมโรงทานหน้าบ้าน
เกิดจากทานเกิดจากศีลเกิดจากภาวนาเนี่ย
บอก 3 โมงตั้งนะโมว่า
พัฒนาคน เมื่อมีสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องพัฒนา
หน้าบ้านเจ้า
ส่วน
หน้าร้าน
การจะได้ทรัพย์สินเงินทองก็เป็นเรื่อง ที่ต้องขยันทำมาหากิน
โรงงานเลย
ฟ้าฝนชลทานนะรัฐบาล
พระ
กำหนด ราคาเกษตร
3 ปี
ให้ดี
โยมมาตั้งวัด
อย่างตอนนี้ เราก็เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของอะไร เกี่ยวกับเรื่องของยาง
นะบอกกัน
ไม่เป็นราคา เมื่อวานนี้เดินทางมา
บอกกันด้วย
ใกล้
ในซอย
ไร่ยางเขาป่ายางเขาก็โอ้ย สามถ้วยสวดโจโก้อยู่จะไปขายจังไดนะ ขายโลละบ่กี่บาท นะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่มัน ได้ฟังเขาบอกได้ฟังเขาบอก ได้ฟังเขาบอกเมื่อวันศุกร์หรือวันเสาร์ ฟังบ่ ไม่รู้ถูกไม่ผิดอะแต่ผมคิดอย่างนี้อยากจะให้ท่านทั้งหลายคิดเหมือนผมว่าอย่างนี้ <laughs> ขนาดถูกผิดยังว่าท่านโหดเราสิให้เขาคิดนำไหม ว่าเป็นจะสั่งบ่ <laughs> มันผู้ใดเราบอก ข่อยบ่ออกสื่อเด้ <laughs> นะ พูดแล้วแม่ มันไม่มีเงินอ่ะโยมไม่มีเงินแทนที่จะหาคิดว่า คือเขาก็อยู่บ่ดนเขาบอกเขาว่าเขาอยู่บ่ดนเขาก็บอกไปซ้ำนั่นบอกเพราะมันแล้วจะไปหวังอิหยังหลายล้มๆแรงๆนะกฎหมายสวมสิมาหอดเฮาตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดไปโลดจะไปล่อ เฮ็ดไป อันเนี้ยคือ แม่นสิผู้ใดมากก็ซ้ำบ่มีม้าขาวก็แล้วกัน นะบ่มีม้าขาวก็แล้วกันแต่ว่าคนมันมีหัวอยู่ ผู้เขาดีๆเขาคิดเขาอ่านเช่นติดตั้งโรงงานผลิตยางเฮ็ดอิหยังต่างๆเนี่ยบ่แม่นเสียวยางไปเทถิ่มบ่แม่นบอกไปให้ไปตัดต้นยางถิ่ม บ่แม่นจังซั่น นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราได้คนดีมาเขามีความคิดความอ่านดีๆก็อ้าวส่งยางออกทำให้ยางราคาขึ้น มันอย่างเนี้ยมันก็น่าจะได้อันนี้ถ้าไม่มีเงินก็คือไม่ทำนั่งโจภาษาบ้านเราว่าโจอยู่ซื่อๆแนว บ่เฮ็ดหยังเลย เขาก็เลยบอกว่า ว้ายว่าบ่นั่นย่องเนาะ ล่องยกเลิกกฎหมายเบิ่งดูว่าซั่นว่า มันสิเอาเลยล่ะ นะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกเนี้ยถ้าหากว่าเราเองไม่เห็นดีเห็นงามเห็นไม่ครบถ้วนครอบคลุม ผู้บริหารนี่ก็ ไปยากนะ อยากจะให้คนในบ้านเนี่ยถ้าสมมุติว่า อบต.ของเราเนี่ย นายกบริหารได้ดีๆผู้ใหญ่บริหารได้ดีๆไม่มียาเสพติดในเขตหมู่บ้านในเขตตำบลเนี่ยได้เป็นนายกดีเด่นเนี่ยลองดูสิ แล้วเราจะช่วยกันพัฒนายังไง เนี่ยคืออาศัยศีลอาศัยธรรมที่พระพุทธเจ้าบอกนะแต่ว่าในยุคนี้มันกิเลสมันหนา ปัญญามันหยาบมันก็เลยทำให้ สิ่งที่เราจะพัฒนาเนี่ยมันยากมาก แต่ทีนี้ถ้าหากว่ามีทุกๆอบต.คิดเหมือนท่านนายกคิดเนี่ยเวลานั้นก็อยากเอาสมาชิกอบต.ไปอบรม ศีลธรรมให้ดีงามถ้าอย่างเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่ง แต่เท่าที่ทำนี้ก็ดีแล้วล่ะนะเท่าที่ทำนี้ก็ดีแล้ว เพราะว่าคนที่จะ มาอยู่มาร่วมกันเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยไม่ทำได้ง่ายนะโยมนะเพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสนี้ อนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่มีโอกาส ได้ทำบุญอาคารหอประชุม ที่สร้างขึ้นมาแล้วก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันในเขตของเราไม่ว่าจะเอาผู้คนมาอบรม ให้อยู่ในศีลในธรรมก็ตามหรือการประชุมต่างๆก็ตามเพื่อบริหารกิจการงาน ของ อบต.เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นอาตมาภาพในนามพระสงฆ์ที่ได้มารับไทยธรรม จากท่านสาธุชนแล้วก็นำคณะญาติธรรมมาพัก รับประทานอาหารที่นี่ ก็ถือโอกาสอนุโมทนากับท่านนายกและก็สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกๆท่านตลอดทั้งเจ้าหน้าที่ญาติโยมสาธุชนผู้มาร่วมงาน ก็ในโอกาสที่จะขึ้นปีใหม่วันนี้วันที่24ก็เหลืออยู่อีก7วัน ก็คงจะ สิ้นปี 2557 ในโอกาสที่จะขึ้นปีใหม่ ก็ขอ อานุภาพแห่งบุญกุศลที่ท่านทำแล้วจงได้หนุนนำใจให้ท่านเกิดความสุขกายสบายใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัยถ้าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดด้วยบุญด้วยกุศลที่เราทำ ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จและเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลในสิ่งพึงประสงค์จงทุกประการเทอญ
สาธุ